ร้านของผมนะครับก็จะใช้ชื่อนายเม้งบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์ครับ ของเราจะเน้นเอกลักษณ์ของเราก็คือจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กๆเหนียวนุ่มนะครับหอมไข่ แล้วก็ของเราจะมีเกี๊ยวกุ้งยักษ์ที่จะเป็นพระเอก ตัวชูโรงของเราเลยที่ลูกค้าทุกราย มาทานเนี่ยก็จะทานแต่ตัวเกี๊ยวกุ้งตัวนี้ ผมเป็นคนที่ชอบทานอาหารแล้วก็ ชอบตัวบะหมี่ค่อนข้างที่จะ ชอบมากก็ เสาะหาวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีคุณภาพก็รวบรวมมาจน มาทำออกมาเป็นร้านก็ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ เริ่มต้นเนี่ยคือผมก็จะขายแต่บะหมี่ปูอย่างเดียวเลยไม่มีหมูแดงไม่มีเกี๊ยวไม่มีอะไร ทีนี้พอดี ได้ไปรู้จักกับ คนที่รับใช้ในวังเลยคนหนึ่งก็เลย มีโจทย์ให้มาว่าจะต้องทำอาหารถวายเข้าวังให้สมเด็จพระพี่นางเสวยนะครับก็เลยคิดสูตรที่เป็นเกี๊ยวกุ้งยักษ์ขึ้นมา ด้วยโจทย์ที่ว่า ห้ามใส่ชูรสด้วย แล้วก็จะต้องเป็นรสชาติที่เป็นรสชาติ ที่อร่อยแล้วก็ คิดสูตรทำขึ้นมาก็ถวายเข้าวังไปนะครับจน ได้รับการตอบรับที่หลายรอบ ก็เลยคิดว่าต้องเอาออกมาขายให้ลูกค้าบ้าง จุดเด่นของเราเนี่ยที่แตกต่างกับคนจากคนอื่นก็คือ บะหมี่ของผมเนี่ยเส้นของผมเนี่ยจะเล็กแล้วก็จะหอมไข่ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นคือบะหมี่ของคนอื่นเนี่ยเอาลงไปทอดน้ำมันเนี่ยก็คือจะฟูแล้วก็กรอบเพราะของเขาแป้งเยอะ ของผมเนี่ยลงไปทอดน้ำมันปุ๊บเนี่ยเส้นจะไหม้เลย เพราะของเราจะเน้นไข่ แป้งจะน้อยมากก็คือทอดไม่ได้ นะครับส่วนตัวเด่นๆที่ชูโรงจริงๆก็ที่บอกไปขั้นต้นก็คือเกี๊ยวกุ้งยักษ์ซึ่งเกี๊ยวกุ้งยักษ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นข้างในเนี่ยก็คือจะมีกุ้งตัวใหญ่ ยัดอยู่ข้างในนะครับ แฟรนไชส์ตอนนี้นะครับของเราก็จะ มีขยายสาขาไป ตอนนี้ล่าสุดก็คือสาขาที่นี่นะครับก็คือเดอะไนน์พระราม 9อยู่ชั้น 2นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอร้านเราเลยนะครับ ก็ส่วนสาขาอื่นก็จะมีเดอะมอลล์งามวงวานที่อยู่ในฟู้ดคอร์ทชั้น 5 แล้วก็จะมี สาขาสีลมอยู่ข้างตึกสีลมคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็จะมี เซ็นทรัลเวิลด์นะครับอยู่ชั้น 6นะครับก็จะมีสาขาเพชรเกษมก็อยู่ระหว่างซอย 43 กับ 45 นะครับแล้วก็จะมีที่ซอยเพชรเกษม 81เข้าไปเกือบสุดซอยนะครับก็ทั้งหมดตอนนี้มี 6 สาขา จะมีช่วงที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็ เกี่ยวกับในเรื่องของปริมาณการขายยอดขายแต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่ายังไงยังไงจะเป็นสภาวะที่ไม่ดีคนก็จะต้องทานต้องกินเข้าไป นะครับยอดขายมันก็จะขึ้นขึ้นลงลง แต่ตอนนี้ก็ คิดว่ามันติดลมบนแล้วก็คือจะ ไม่ลงต่ำไปกว่านี้ละ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ขึ้นอยู่ที่ เจ้าของธุรกิจนะครับขอให้มีความซื่อสัตย์แล้วก็ เน้นที่คุณภาพวัตถุดิบที่ดีนะครับฝีมือไม่ต้องดี มากเท่าไหร่แต่ว่าวัตถุดิบเราดีเนี่ย มันก็ทำให้รสชาติเราเนี่ยก็ดีตามไปด้วยใช่ไหมครับมีตังซื้อแฟรนไชส์นี้ไม่ได้นะครับผมบอกก่อน ของเราที่จะเป็นเด่นที่สุดนะครับก็คงจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงนะครับหรือว่าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งเนื้อปูนะครับของเราก็จะมีตัวที่ตอนนี้เนี่ยลูกค้าชอบมากก็คือบะหมี่ฮ่องเต้บะหมี่ฮ่องเต้ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นใส่ ทุกอย่างที่ในร้านเราแทบจะทุกอย่างที่ในร้านเรามีอยู่นะครับก็ ส่วนอื่นๆก็คงจะเป็น กระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูนะครับ ถ้าเป็นสาขาที่นี่เนี่ยก็จะมีหมี่ฮ่องกงนะครับแล้วก็มีข้าวผัดปู นะครับแต่ละสาขาก็อาจจะมี เมนูอาหารแตกต่างกัน บางส่วนนะครับแต่ตัวหลักๆก็ยังคงต้องเป็นเกี๊ยวกุ้ง ส่วนราคาผมว่าของเราอยู่ในระดับกลางๆนะครับอย่างบะหมี่หมูแดงเนี่ย ก็35 บาท40 บาทก็เข้าทานร้านเราได้ส่วนถ้าจะเป็นเมนูหลักของเราก็จะสตาร์ทที่70 บาทขึ้นไป เวลาเปิดเราก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะครับปิด 4 ทุ่ม นะครับก็เชิญมาลองชิมที่นี่ได้รับรองคุณภาพนะครับวัตถุดิบเราคัดสรรอย่างดี ก็มั่นใจได้ในสินค้าหรือว่าอาหารของเราเนี่ย สดใหม่ทุกวันแน่นอนครับ ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับชิมบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์นะครับที่ร้านของผมนะครับก็คือร้านนายเม้งบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์ครับ